โยฮัลโหล กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมเพี้ยนๆทุกคนด้วยนะครับ คือ ไม่ต้องสนใจคลิปที่ผมลงไปนะครับ มีคนทักมาถามนะครับใน Facebook ผมเฮ้ยพี่ พี่ลงคลิปอะไรเนี่ย ไม่รู้ไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับ คือมันเป็นฮอนเนี่ยเป็นเป็นเกมที่ผมเคยเล่นแหละ คือมันจะปิดเซิร์ฟลงแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบ เออเก็บความทรงจำดีๆไว้นะครับ คือมันจะปิดถาวรแล้วนะ เอออย่าไปสนใจมันแล้วกันนะครับ อ่ะช่างมันนะครับ วันนี้นะครับคือปีกใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ในกิจกรรมเออ บอสพิเศษนะครับ มันชื่อกิจกรรมอะไร บอสบุก ของดีไม่หยุดนะครับเออ ของดีไม่หยุดนะครับ แต่จากประสบการณ์จริงเนี่ย drop แต่ละทีเนี่ยไม่ค่อยมีของดีเลยครับ <laughs> ดูตั๋วสิครับดูตั๋วผมนะครับ เนี่ยพันกว่าแล้วนะครับ <laughs> โอเค ของที่มัน drop นะครับ ก็จะสุ่มเนาะช่วงเออ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ย เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกมันจะ drop เฉพาะตั๋วเนาะ ส่วนชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองจะยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มนะครับ มันจะ drop ตรงนี้ด้วยเนาะ มันจะ drop ชิ้นส่วนเออ เนี่ยพวก เขาเรียกว่าอะไร ภาพอะไรสักอย่างนี่แหละ ไหนว่า อันนี้ไง เทพนิยายนะครับ ตำนานเทพนิยายนะครับ ชิ้นส่วนภาพเทพนิยายด้วยเนาะ อ่ะแต่สำหรับใครที่จะแบบ มา drop นะครับมาไม่ใช่มา drop ดิ มาหาตีตั๋วนะครับ ของแลกตั๋วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เลยหลักๆนะครับ ทุกๆที่มัน refresh ใหม่มันจะมี กรอบรูปนะครับ แล้วก็กรอบข้อความมาให้เนาะ เพิ่มพลังหนึ่งหมื่นต่อหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆแลกเลยก็คือเนี่ย พวกนี้นะครับแลกไปให้หมดเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบ โอ พี มากนะ ไอ้ถุงผลึกเนี่ยนะครับ มันให้ผลึกที่เยอะมากๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ คือ ทุกครั้งที่มันมาผมจะแลก ผลึกอะผลึกแล้วก็พวกยาอัพเวลเนี่ยแลกหมดเลยนะครับ แต่ที่ผมไม่แลกเลยก็คือ อันนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดถุงผลึกพวกนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้นะคือผมผมเออมันก็ดีนะมันก็ดีนะครับแต่แต่ผม คิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะ เนาะ เสีย ตั๋วไปนะครับตั้งสามร้อยตั๋วนะครับได้พลังมาสี่พันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับแต่มันบวกบวกพลังจริงมันจะมันมันจะบวกเยอะกว่าสี่พันอยู่เนาะ อ่ะอันนี้ก็สำคัญนะครับ เอาไว้อัพชุดรองแล้วเนาะ เนี่ยเปิดถุงนะครับ เปิดถุงเปิดกระเป๋า อันนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังเปิดไม่ครบก็มาแลกตรงนี้ได้เนาะ แลกฟรีนะครับ ตีตั๋วแลกฟรีเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ ชิ้นส่วนเอ่อ กำไลนะครับ เอาไว้อัพกำไลเนาะ นี่ก็แขนกิเลนนะครับ แต่ผมจะไม่แลกนะ เพราะว่า ผมอัพเต็มแล้วเนาะ รู้สึกว่าอัพไปมันมันไม่ค่อยแบบ ไม่รู้สิ คือด้วยความที่แบบอัพตันแล้วอะ ความจริงมันสามารถอัพได้นะ แต่มัน มันไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ เราสามารถอัพได้นะ แต่มันมันไม่สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้แล้วเนาะ เนี่ยแขนกิเลนเนี่ยนะครับ มันเต็มขั้นสิบเนาะ ขั้นสิบนี่คือขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ มันมันไม่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้แล้ว แต่มันสามารถแบบเพิ่มพลังให้เราได้อยู่เนาะ ส่วน skill ส่วนอะไรเนี่ยก็ตันหมดแล้วนะครับ อ่ะโอเค เรามาดูพระเอกของเราดีกว่านะครับ เนี่ยผลึกนะครับ ได้เยอะมากๆนะครับ เนี่ยเห็นปะ ได้มาร้อยกว่าชิ้นเลยนะครับ นี่เฉพาะสีแดงนะ ยังมีสีอื่นอีกนะครับ อ่า กดแลกมาให้หมดเลยนะครับ เนี่ยสีทองนะครับ สีทองก็ร้อยกว่าชิ้นเหมือนกันนะ โดยปกติแล้ว quest รายวันเราจะได้แค่แบบไม่กี่ชิ้นหนึ่งเนาะ ถ้าจะหาผลึกใส่ของก็ผมแนะนำก็กิจกรรมนี้แหละนะครับ มันหาง่ายสุดแล้วนะ ไม่รวมกิจกรรมเติมเงินนะครับ แลกไปให้หมดเลยนะครับ อ่า เบิดแล้วนะครับ อือลืมบอกไปเลยนะครับ <laughs> คือนอกจากตั๋วแล้วก็มันยังมี ของที่ผมคาดหวังอยากได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ปีกนะครับ ปีกสุดหล่อเท่นะครับเออเข้ามาใหม่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือเราเห็นกันไปแล้วเนาะ เป็นปีกทองนะครับ damage หกหมื่นนะครับ พลังต่อสู้หกหมื่น อันนี้ก็เป็นปีกโลกปีศาจนะครับเอออัปเดตเข้ามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ damage แปดหมื่นนะครับยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้นะครับ ลองล่าสุดนะครับอ่า เป็นปีกที่ อัปเดตเข้ามาลองล่าสุดนะครับ damage ไม่ใช่ damage ดิพลังต่อสู้นะครับแสนหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะ เยอะนะ <laughs> ผมว่าผมว่าเยอะนะครับ อ่ะต่อมานะครับ อันที่แบบอัปเดตเข้ามาแบบล่าสุดสดสดซิงๆเลยนะครับ เป็นปีกนี้เลยนะครับหกภพนรกนะครับเออชื่อมันแปลกๆหน่อยนะ ก็สามารถมาตีกันได้นะครับ ส่วนโอกาส drop อัตรา drop ก็ ผมบอกเลยว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ จริงๆนะครับต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆนะครับสำหรับใครที่แบบเออมีดวงหน่อยๆก็นั่นแหละมาตีได้นะครับ ผมอยากได้ยังเหมือนกันนะพยายามสะสมให้มันครบนะครับ แต่ก็นั่นแหละไม่ครบนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่มีคำถามแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ไปละ